สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเนเน่ซังนะคะใน Channel นานาเนเน่ซัง Channel นะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่รับเทรดนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราก็รีวิวสกุชชี่ที่รับเทรดไปแล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้มัน มีคนเทรดบางอย่างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอันดับแรกกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นจัมโบ้บันอิโมจินะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ใครอยากเทรดก็รีบเทรดนะคะ เดี๋ยวจะ มีคนเทรดไปก่อนนะคะ ก็จะหน้าลอกนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นดำๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์2ชิ้นเลยนะคะ มีหน้านี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นพวก size mini นะคะ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ เป็นโดนัท แล้วก็จะเป็น bun โดนกัดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโรตีโทสนะคะ slow มากเลยนะคะ หอมมากเลย ก็จะตำหนิตรงนี้นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น mini bun นะคะ เป็นหน้าลอกแล้วนะคะ อันนี้ตำหนิเยอะหน่อยนะ เทรดกับอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Jumbo Real Soft สีอ่อนนะคะ ยังอยู่นะคะ รีบเทรดกันนะคะ อันนี้มัน จัมโบ้แล้วนะคะ มีชิ้นเดียวแล้วนะ สีเข้มมีคนเทรดแล้วนะคะ อันนี้ติดเทรดนะคะ สีเข้มนะคะ พี่ที่โรงเรียนเขาเทรดนะคะ ขอเทรด ต่อไปก็จะเป็น เห็ดนะคะ เป็นหน้านี้นะคะ แท็กนะคะ ของแท้นะคะ มีหน้านี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหน้านี้ค่ะ โอเคนะคะ ของก็มีเท่านี้นะคะ แค่อันนี้ติดเทรดเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากเทรดนะคะ ก็สามารถ add ID ชื่อคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้ง ID LINE ไว้นะคะ ส่วนนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อ ดูคลิปใหม่ๆ ที่เราลงใน YouTube นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ ส่วนนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ